เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆให้ผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Nissan sunny ครับ sunny super saloon รถปี เก้าหก ครับ ขายเพียง หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทไปขับกันแดดกันฝนขับใช้งานสบายๆ ราคาจักรยานเลยครับ เครื่องเกียร์ดีขับทางไกลได้ กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บาน เกียร์ออโต้ด้วยนะครับคันนี้ขับง่ายสบาย แอร์เย็น เพลงมีฟัง ดิสเบรกหน้าครับ ดัมเบรกหลัง แผงประตูเดิมๆครับ ไม่แตกหักไม่ชำรุด ภาษีหกเจ็ดนะครับ ภาษีหกเจ็ด ภายในยังเดิมๆครับ เบาะไม่ขาดสะอาดครับ ฟูๆ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้ารถใช้งานราคาย่อมเยาและซื้อมาทำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ฝากกดถูกใจให้ด้วย กระจกด้านหน้ามีร้าวครับ ตามรูปนี้เลย ฝ้าเพดานสะอาด บอดี้ยังเดิมๆครับ หน้าเดิมหลังเดิม รอยพับเดิมๆครบๆ คานหน้าเรียบเดิมบาง ห้องเครื่องสะอาด สีหลังคาครับ มีตำหนิริ้วรอยตามรูปนี้เลยนะครับ มีการแรปสีมานะครับ มีตำหนิบ้างตามรูปครับ ไม่ซีเรียสเรื่องสีก็ไปขับใช้งานคุ้มๆครับ ไปจ่ายตลาดส่งลูกส่งหลานโรงเรียน ไปทำงานไม่ต้องตากแดด ไม่ต้องตากฝน พิกัดดูรถอยู่สายไหม เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเรียบร้อยนะครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลย ติดต่อนัดหมายกันโดยตรงได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ